สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่ 2 ของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆแล้วก็ลาวสตาร์ VIP วันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็ <coughs> แนวทางหวยลาวสตาร์นะครับก็คือในช่วงนี้นะครับ ก็ยัง เขาเรียกว่าดึงไม่ขึ้นนะครับพี่ๆเนาะก็หลุดมาน่าจะหลายวันแล้วนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับผมเนาะแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับ แล้วก็นำตัวเลขมาวางให้พี่ๆสมาชิกนะครับ แต่ว่า แนวทางนั้นไม่เข้านะครับ ก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ส่วนแนวทางในวันอังคารนะครับ ชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับผม ของเรานะครับวันนี้ลาวสตาร์ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลข 6 61 นะครับ 63 64 03 04 06 3 ตัว 063 นะครับ นะครับผม ปากกาสีแดงหมดนะครับพี่ๆเนาะก็เลยเอาปากกาสีน้ำเงินเป็นตัวเน้นนะครับ ลาวสตาร์ VIP นะครับให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 สายรูดให้ไปที่เลข 3 นะครับ 32 38 39 72 73 79 นะครับ 3 ตัว 739 นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทาง หวยลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 9 นะครับธันวาคม 2568 นะครับ ก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้ในวันนี้เนาะขอให้ พี่ๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ขอให้โชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดวางนะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดวันนี้ขออภัยด้วยนะครับพี่ๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ